จริงปะเนี่ย คู่รักชื่อดัง ขอแต่งงานกันกลางปารีส แห่ยินดีทั้งไอจี เป็นอีกหนึ่งคนดังที่สวย แซ่บเซ็กซี่ และเก่งสุดๆสำหรับ นัท นิสามณี เลิศวรพงศ์ โดยเราจะเห็นภาพสวยๆ ของเธอผ่านโซเชียลมากมาย มีคลิปพาไปเที่ยว ทานอาหาร และแต่งหน้าให้แฟนคลับได้ติดตามอยู่บ่อยครั้ง และนอกจากนี้เราจะได้เห็นภาพสวยๆ แซ่บๆ cover ในลุคต่างๆ ของเธอผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวอีกด้วย @nisamaneenude ล่าสุดเธอทำเพื่อนพี่น้อง และแฟนคลับฮือฮาอย่างมาก เมื่อโพสต์ภาพคู่แฟนหนุ่มกลางปารีส ที่แฟนหนุ่มมีท่าทางคุกเข่า และจุ๊บกันคล้ายขอแต่งงาน พร้อมแคปชั่น หากแกคุกเข่าทำไม แกล้วงจะเอาไรออกมา งานนี้ทำเอาหลายคนเข้าใจว่าจะมีข่าวดีขอแต่งงานปะเนี่ย แต่อย่างไรก็ตาม รอฟังความจริงจากปากเจ้าตัวดีกว่าจ้า